โรงเรียน Potinimitwittayakom โรงเรียนคุณภาพระดับมัธยมศึกษา ประจำจังหวัดนนทบุรี โดยมีแนวคิดในการบริหารสถานศึกษาคือ Education for Equality and Excellence การศึกษาเพื่อความเสมอภาค สร้างนักกีฬาทีมชาติ มุ่งสู่อาชีพในอนาคต เหตุผลที่สถานศึกษาได้รับคัดเลือกให้เป็นโรงเรียนคุณภาพ เนื่องจากมีทำเลที่ตั้งที่เหมาะสม การคมนาคมสะดวก เพื่อยกระดับคุณภาพทางการศึกษาให้เทียบเท่าโรงเรียนแข่งขันสูง และรองรับนักเรียนจากระดับประถมศึกษาและมัธยมศึกษาตอนต้น จากโรงเรียนในสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และองค์การบริหารส่วนท้องถิ่น อีกทั้งเป็นการลดภาระค่าใช้จ่ายของผู้ปกครอง ห้องเรียนคุณภาพระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย จำแนกออกเป็น หก แผนการเรียน ประกอบไปด้วย หนึ่ง ห้องเรียนเตรียมวิศวกรรม สอง ห้องเรียนอังกฤษธุรกิจ สาม ห้องเรียนศิลปกรรม ดนตรี ศิลปะ สี่ ห้องเรียนธุรกิจการค้าสมัยใหม่ ห้า ห้องเรียนจีนธุรกิจ หก ห้องเรียนวิทยาศาสตร์การกีฬา ห้องเรียนเตรียมวิศวกรรม หรือ Young Engineer โดยห้องเรียนนี้ได้รับความร่วมมือทางวิชาการร่วมกับสถาบันการจัดการปัญญาภิวัฒน์ในการร่วมกันออกแบบหลักสูตร โครงสร้างรายวิชา และจัดอบรมครูผู้สอนในรายวิชาที่เกี่ยวข้องกับสถาบันการจัดการปัญญาภิวัฒน์ นอกจากนี้นักเรียนยังสามารถร่วมกิจกรรมทางวิทยาศาสตร์กับหน่วยงานต่างๆของทางภาครัฐและเอกชน มุ่งเน้นให้นักเรียนได้เรียนรู้ทักษะใหม่ๆที่จำเป็นในการประกอบอาชีพในอนาคต โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม ห้องเรียนธุรกิจการค้าสมัยใหม่ หรือ Modern Entrepreneur โดยห้องเรียนนี้มุ่งเน้นให้นักเรียนได้เรียนรู้และปฏิบัติกิจกรรมทั้งในและนอกห้องเรียน เพื่อให้นักเรียนสามารถนำไปประกอบอาชีพได้ในอนาคต เพื่อให้สอดคล้องกับความต้องการของตลาดแรงงานในอนาคต โดยที่นักเรียนไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม ห้องเรียนอังกฤษธุรกิจ หรือ Business English ห้องเรียนนี้มุ่งเน้นให้ผู้เรียนสามารถใช้ภาษาอังกฤษในการสื่อสารเชิงธุรกิจให้ตรงตามความต้องการของตลาดแรงงานในอนาคต จัดสอนวิชาภาษาอังกฤษโดยครูชาวไทยและชาวต่างชาติ ได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดนนทบุรี โดยนักเรียนไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม ห้องเรียนจีนธุรกิจ หรือ Business Chinese มีวัตถุประสงค์เพื่อให้ผู้เรียนเกิดทักษะการสื่อสารภาษาจีนเชิงธุรกิจ เพื่อสร้างแรงงานในอนาคตให้ตรงตามความต้องการของตลาดแรงงาน จัดการเรียนการสอนวิชาภาษาจีนโดยครูชาวไทยและชาวต่างชาติ โดยได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดนนทบุรี โดยนักเรียนไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม ห้องเรียนศิลปกรรม หรือ Fine Arts โดยมุ่งเน้นให้นักเรียนที่มีความสามารถและความถนัดทางศิลปะด้านจิตรกรรม ดนตรีไทย และดนตรีสากล ให้เกิดความรู้ความเข้าใจทางภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ ฝึกฝนทักษะและความชำนาญเพื่อให้สามารถประกอบอาชีพได้ในอนาคต ห้องเรียนวิทยาศาสตร์การกีฬา หรือ Sport Science โดยมุ่งเน้นพัฒนาศักยภาพของนักเรียนสู่ความเป็นเลิศด้านกีฬา โดยเฉพาะกีฬาฟุตบอล และเซปักตะกร้อ มุ่งพัฒนานักกีฬาอาชีพ และสร้างชื่อเสียงให้กับตนเอง โรงเรียน และประเทศชาติ โดยทำบันทึก เอ็ม โอ ยู ร่วมกันกับสโมสรเมืองทองยูไนเต็ด จุดเน้นของหลักสูตรห้องเรียนวิทยาศาสตร์การกีฬา จัดหลักสูตรที่มีความยืดหยุ่น เหมาะสม กับตารางฝึกซ้อมของนักเรียน การจัดการเรียนการสอนในรายวิชาที่นักเรียนจะสามารถต่อยอดได้ในการศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษาในอนาคต ความภาคภูมิใจของ Potinimitwittayakom นายอานันท์ มานพพงศ์ จบการศึกษาระดับปริญญาโท คณะวิศวกรรมศาสตร์ สาขาการจัดการวิศวกรรม ปัจจุบันเป็นวิศวกรการผลิต นายบุญศักดิ์ เตโช จบการศึกษาระดับปริญญาโท มหาวิทยาลัยพระจอมเกล้าพระนครเหนือ สาขาวิศวกรรมวัสดุและเทคโนโลยีการผลิต ปัจจุบันประกอบอาชีพผู้ช่วยวิจัย มหาวิทยาลัยพระจอมเกล้าพระนครเหนือ นายคณิตตินการ อาสนา ปัจจุบันประกอบอาชีพรับราชการครู โรงเรียนวัดตาล อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี นายนนทชา กสิวัฒน์ ปัจจุบันประกอบอาชีพ International Marketing Communications บริษัท คาร์มาร์ท Public Company Limited นักเรียนเข้าศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษา มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนี มหาวิทยาลัยขอนแก่น มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนคร มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา มหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณี จากการดำเนินงานของสถานศึกษา ทำให้นักเรียนได้รับรางวัลต่างๆ เช่น นายกิติพัฒน์ บุญด้วง นายยศพัฒน์ มีแก้ว และนายภาคิน มาห้างว่า ได้รับโอกาสเข้าร่วมการเก็บตัวฝึกซ้อมฟุตบอลทีมชาติไทย รุ่นอายุไม่เกิน สิบเจ็ด ปี ณ ประเทศบาห์เรน นายชัชวาล ร้อยพึ่ง นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ทับห้า ได้รับรางวัลรองชนะเลิศ เหรียญเงิน ประเภทกีฬาโกลบอลชาย ทีมชาติไทย รุ่นอายุไม่เกิน สิบแปด ปี ณ กรุงมานามา ประเทศบาห์เรน รางวัลชนะเลิศเซปักตะกร้อเยาวชน รุ่นอายุไม่เกิน สิบหก ปีหญิง การแข่งขันกีฬาเซปักตะกร้อ ฮอนด้ายูเนียนคัพ ชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง ฟุตบอลชายรุ่นอายุไม่เกิน สิบแปด ปี การแข่งขันกีฬานักเรียนนักศึกษาชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แคนแก่นคูนเกม ณ จังหวัดขอนแก่น รองชนะเลิศอันดับสอง เหรียญทองแดง รุ่นอายุไม่เกิน สิบสี่ ปี ประเภทก ในการแข่งขันกีฬาฟุตบอล กีฬาระหว่างโรงเรียน ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กรมพละศึกษา วิสัยทัศน์ โรงเรียน Potinimitwittayakom School ลูกโพธินิมิตเป็นคนดี มีคุณภาพ ได้มาตรฐานสากล บนพื้นฐานความเป็นไทย ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง